สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมภูมิใจนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ Bearbrick ผลงานไทย ไทยไม่ไทยก็สีธงชาติไทยแล้วกันครับ นี่นะก็เป็นผลงานของคุณลักกิจนะครับ คุณลักกิจเนี่ยก็เป็น graphic designer แนวหน้าของเมืองไทยเขานะครับได้นำรูปทรงเลขาคณิตอันคลาสสิกมาผสมกับสีของธงชาติไทย และก็ได้กำเนิดมาเป็น Bearbrick ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องดูความสวยงามของ Bearbrick ตัวนี้กันนะครับ มาเริ่มกันเลย โอ้สุดยอดไปเลยเจ้าตัวนี้แม่ เห็นครั้งแรกแล้วก็ชื่นชอบเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูลักษณะกันเลยครับ ก็จะเห็นได้ชัดๆเลยครับว่าเป็นลายของธงชาติไทยครับเพราะว่าธงชาติไทยของเราเนี่ยก็จะมีอยู่3สีใช่ไหมมีสีแดง สีน้ำเงิน สีขาวนะครับ นี่ก็จะเห็นเลยมีสีแดง นี่มีสีแดง มีสีน้ำเงิน มีสีขาวสลับกันไปแบบนี้ที่ผสมอยู่กับรูปเลขาคณิต นี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมก็จะมีความเป็นเหลี่ยมเป็นมุม ก็จะเป็นรูปเลขาคณิตนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นสีของธงชาติไทยมันก็น่าเก็บสะสมมากเลยครับ ราคาของเจ้า Bearbrick ตัวนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่หมื่นต้นๆครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถทักมาติดต่อคุยกับภูมิใจได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับก็เป็น Bearbrick ตัวหนึ่งที่เป็นผลงานของไทยแบบเป็น Thailand Exclusive เป็นแบบ limited ครับ ก็ต้องห้ามพลาดที่จะสะสมเลยครับ คือถ้าไปรวมแบบเป็นเซตของคนไทยเยอะแยะเนี่ยบอกเลยเอามาตั้งไว้หน้าบ้าน ใครเห็นก็ต้องว้าวครับ ก็ถ้าใครชอบนะที่มันจะรีวิว Bearbrick ของคนไทยแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย